คร่าวหงษ์หินนะครับ มาถึงบทที่หกตอนที่เจ็ดแล้วนะครับ อ่าก็มีเราจะมาศึกษาภาษาปริวรรตแบบที่สามเนี่ยนะครับ คือตามสำเนียงคำพูดหรือกำอู้นะครับสำเนียงท้องถิ่นนะครับ ตาม ข้อตกลงปีสองแปดนะครับการปฏิวัติภาษาล้านนาเนี่ยอนุญาตนะครับอนุญาตให้เอาภาษาไทยเนี่ยฮะ มาสะกดเป็นคำอู้หรือคำพูดเนี่ยตามสำเนียงท้องถิ่นได้นะครับ เพราะนั้นก็ แล้วแต่นะครับสุดแล้วแต่ว่าหลายฝ่ายหลายบุคคล ปกติสะกดออกมาไปคนละแบบคนละแบบไปนะครับอ่าแล้วแต่ไปจะสะกดออกมาได้แบบใดนะครับจะใกล้เคียงหรือบ่ใกล้เคียงกันแล้วแต่สุดแล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมนั้นนะครับ ผมเน้นนะครับเน้นคนทั่วไปนะครับครับ บอกว่าจะมาจาก ภาคอื่นๆนะครับเป็นฝรั่งมังค่าอย่างใด ถ้าอ่านตามหลักภาษาไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ จะต้องได้ สำเนียง ที่ใกล้เคียงภาษาล้านนา มากที่สุดนะครับ ยกเว้นนะครับยกเว้น ตัว เสียง โทพิเศษหรือโทละนาเนี่ยนะครับ ผมเอาจุดใส่ประกะประดับไว้นะครับ เพื่อให้รู้ว่านะครับว่าอันนี้คือเสียง โทพิเศษนะโทละนานะมันจะต้องสูงกว่าโทปกติไปแถมน้อยนะครับอย่างเช่นโทปกตินะครับ แบบนี้มันได้ใส่จุดนะฮะเป็นโทปกตินะครับจ้างนะครับจ้าง จางจางจ้างนะตัวจอนี่คือ เป็นวรรณยุกต์เป็นอักษรกลางในภาษาละในภาษาไทยนะครับ กจดตดตปปอนะครับอ่าอันนี้จะผ่านได้ทุกเสียงนะครับจางจางจ้างจางจางนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือเสียงโทปกตินะครับ อ่า ถ้าเสียงโทพิเศษมันจะขึ้นแบบน้อยนะครับนะคือในภาษาล้านนานั่นนะอืม จะขึ้นแบบน้อยนะครับเป็นบ้านะครับถ้าเป็นบ้านะครับคือภาษากลางนะครับ เป็นบ้านะครับแจ้งนะครับ มันนะครับอ่ามันขึ้นแบบน้อยนะครับ สำหรับยอยักษ์นะครับ ยอยักษ์ถ้ายอโดดๆนี่ก็อ่านตัวญะนะครับ ญะก็คือยักษ์นะครับ ถ้าเป็น ออกไปสำเนียงไทยนะมันจะเขียนเป็นอยนะครับอย่างอยู่ยาอย่างอยากนะนะครับ อ่าเรามาฟังเลยนะครับ พญาปาลา ปอหูเป็นบ้า บ่จ้างฟังใด แน่คัก จริงใจตุ๊ตาไปกอยซากยัก หันแน่แจ้ง กลับมา ตุ๊ตาใจ ก็ฮับหันสา ถึงฐานะยักตายแม่น มัน แล้วกลับมาหีบเหี่ยวจันจัน ถึงในวัง ฮอดแล้ว ขึ้นไหวสาว่าตายบอกแก้วละซากหัน หอยฟัน กำหนึ่งนั้นถูกคอสกัน พุทธสมบัน บ่ติดห้าง ได้ พญาปาลา ลวดเลยกั้งไว้ ว่าสาธุ ลูกมีบุญ สั่งมีเดชฤทธิ์ เหลือกว่าขกุล เป็นแต่บุญบ่ตายยักฆ่า เฮาใหญ่โต ยังบ่เป็นหน้า พญาปลา ฟัง ฟ้าว กึดจักทำขวัญโอรสลูกเต้า สมโพธิตั้ง ลาจา คือเป็นใหญ่ยศ ลือเลืองลัทธา จักภาพดา ลดพิเศษเจ้า คือเป็นกาสวงตำแหน่งเบื้องเบ้า ตามสมความดีแก้มกัด